รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ใหม่ Being Body Line น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย เสนอ มยุราครบสูตร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาเดิมวันอังคารอย่างนี้เราพบกันที่นี่กับรายการมยุราครบสูตร
มยุราครบสูตร รายการที่จะครบทุกรสชาติครบทุกสูตรนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นครบสูตรเรื่องราวของอาหารการกินครบสูตรสารพันความบันเทิงหรือว่าครบสูตรความสวยความงามค่ะ
ค่ะ ชา จ้า สนับสนุนโดย ใหม่ Being Body Line น้ำแร่เพอร่าคืนสิ่งดีๆจากธรรมชาติ ยูรา Beauty Sunscreen ทรี in วัน เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกทำอะไรคุณหนู คุณน้อง
ซื้อข้าวมันไก่มากินค่ะตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยหิว
ไหนเปิดสิ ซื้อแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อเช้าค่ะนี่ซื้อมาเผื่อคุณพี่ด้วยคุณพี่ไม่ต้องไดเอทแล้วน้องซื้อมาตั้งสี่กล่อง <laughs> ใช่ค่ะ
เมื่อเช้า สี่กล่องสี่โมงครึ่งกว่าๆแล้ว นี่มันเก็บมาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ตากินกันเถอะค่ะน้องไม่ถือ
นี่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 ฟังเลยค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาเตือนว่าโรคอาหารเป็นพิษบ้านเราเนี่ยระบาดมากที่สุดเลยนะคะยิ่งเป็นอาหารที่ซื้อมาตอนเช้าแล้วเก็บนานๆหลายชั่วโมงแล้วมากินตอนเย็นเนี่ยเขาบอกว่ารอดยากเพราะอะไรอาหารเนี่ยบรรจุอยู่ในกล่องนานเกินสี่ชั่วโมงอันนี้ถือว่าไม่ดีแล้วกล่องส่วนใหญ่เวลาเวลาเราเห็นนะเขาซื้อนะเขาเอาข้าววางใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ผัดกระเพรากะเพราใส่ไข่ดาวโป๊ะลงไปแล้วก็ปิดแล้วเก็บไว้ครึ่งวันค่อนวันไปกินอันนี้มันจะทำให้บูดง่ายบางทีบูดเราไม่รู้ตัว
โปะ อืม
ทางที่ดีนะคะจะขายแบบนี้ก็คือข้าวก็ต้องแยกไปใส่ถุงพลาสติกกับข้าวก็ต้องแยกไปใส่ถุงพลาสติกอันเนี้ยพอ
อืม
พอเรียกว่าพอให้อภัยได้แต่ถ้าโปะอย่างเงี้ยเกินสี่ชั่วโมงอาหารเป็นพิษยังมีอีกหลายเมนูที่ ทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษได้อยากรู้ไหมคะว่าอะไรอ่ะมยุราหามาให้
โรคอาหารเป็นพิษเกิดจากการรับประทานอาหารหรือน้ำที่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย สำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรคพบนะคะว่าสถานการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบผู้ป่วยแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ซึ่งกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดคือ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี รองลงมาคือกลุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี และ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปีตามลำดับ ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า และสำหรับเมนูที่มักเป็นสาเหตุของโรคอาหารเป็นพิษที่พบได้ทุกปีนะคะ ได้แก่ ลาบหมู ยำกุ้งเต้น ยำหอยแครง ข้าวผัดโรยเนื้อปู อาหารและขนมที่ราดด้วยกะทิสดและสลัดผักค่ะ
รู้เรื่องแล้วสิ
เสียดายก็เสียดายแต่ว่าเดี๋ยวอาหารเป็นพิษทิ้งเลยจ้าทิ้ง
เออเพราะงั้นอยากจะรับประทานรับประทานได้แต่ซื้อมาปุ๊บแล้วก็ทานเลยอย่าเก็บไว้นานเกินสี่ชั่วโมงไม่ดีแน่นอน
ค่ะ
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวมีมาฝากนี่ไง เต้าหู้ไข่ไก่ผสมผักที่มีทั้งแครอทมีทั้งบรอกโคลีฟักทองและยังเพิ่มคุณค่าดีๆด้วยโอเมก้าพลัสโปรตีนจากไข่รวมทั้งได้วิตามินจากผักอีกด้วยแกงจงแกงจืดอร่อยเลิศเลยเอามาฝากสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะแชร์ส่งมาทางรายการของเราได้เลยตามช่องทางของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook มยุราครบสูตรอีเมลมยุราครบสูตร at hotmail dot com หรือตู้ปนของเราเรื่องไหนได้รับการนำเสนออย่างรายการคุณผู้ชมก็จะได้ของรางวัลจากทางรายการไปเลย
อืม ครบสูตรความสวยความงามวันนี้สาวๆที่มีปัญหาเรื่องสิว
สิว
โอ้
นี่ยังเป็นอยู่เลยนี่ไง
คุณพี
โอ้คุณพี่แก่ขนาดนี้เป็นสิว
่ โยเกิร์ตช่วยคุณได้นะคะจะบอกให้
สนับสนุนโดย บีอิง ทุกสูตรอร่อยมีประโยชน์สดชื่นจนคุณรู้สึกได้ น้ำแร่ธรรมชาติตราเพอร่า
ช่วงสวยครบสูตร สนับสนุนโดยเนียนใสไร้ริ้วรอยยูราคอมพลีทไวท์ ซิก in วัน ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
อืม
เอ้า ทำอะไรอ่ะนี่ซื้อโยเกิร์ตมาทำไมเยอะแยะทำอะไรบอกมาตรงๆ
ก็น้องได้ยินเขาบอกกันว่าโยเกิร์ตเนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นสิวน้องก็เลยคิดว่าจะกินโยเกิร์ตแบบจริงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนมันไม่เป็นสิวจริงแต่นี่มันมีทุกยี่ห้อเลยนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย มีทุกยี่ห้อเลย
มีทุกรสชาติเลยล่ะค่ะและคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะว่ากินโยเกิร์ตแล้วเนี่ยจะไม่เป็นสิวได้ยังไงวันนี้ใหม่มีข้อมูลดีๆมาฝากค่ะ
เคยได้ยินกันไหมคะว่าลำไส้ของเราเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียไม่รู้กี่ล้านตัว แต่แบคทีเรียนี้ก็มีทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ แบคทีเรียตัวดีๆก็จะช่วยย่อยช่วยในการขับถ่าย ส่วนตัวร้ายๆก็จะปล่อยของเสียออกมาให้ร่างกายดูดซึมผ่านผนังลำไส้ใหญ่เข้าไป แล้วก็จะไปเผยผลเสียที่ผิวพรรณของเราค่ะ สาวๆ คนไหนที่ขับถ่ายดีก็จะมีผิวพรรณสดใสค่ะ ส่วนใครที่ท้องผูกบ่อยลำไส้แปรปรวน ก็จะมีผิวพรรณที่หมอง แถมยังหน้าเป็นสิวอีกต่างหากนะคะ ถ้าอยากให้สิวหายไวๆ ก็ต้องเติมแบคทีเรียที่ดีเข้าไป ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแบคทีเรียก็จะมีอยู่ในโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะว่าให้กินต่อเนื่องประมาณ สอง สัปดาห์ รับรองสิวไม่มากวนใจคุณอีกแน่นอนค่ะ
ถ้าสมมุติว่าสองอาทิตย์แล้วได้ผลยังไงช่วยโทรมายังรายการมาบอกเราหน่อยดีไหมอ่า
ดีค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบไงคะพี่ตั๊กว่าทำไมน้องต้องซื้อมาเยอะแยะเพราะน้องอยากจะแบบว่าสวยด่วนสวยทันใจต้องสวยแน่ๆรีบมากเลยค่ะ
กินโยเกิร์ตตกลงใจร้อนใช่ไหม ใจร้อนไม่ต้องเดี๋ยวคุณพี่มีให้ นี่ไงมาแล้ว
คุณคุณ โอ้
ยูรา Complete White six in one ตอนนี้มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้ว อันนี้สวยด่วนสวยทันใจหน้าใสไร้ริ้วรอย
อืม
มอบให้คุณน้องยายไหมไปเล
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ยเอาไปทา จะได้ไม่ต้องกินโยเกิร์ตมากอืม
ดีจังน้องได้ใช้ฟรีคนเดียวหึ
อุ้ยดีดีดี คำถามหน่อย
อ๋อพี่ตั๊กจะแจกคุณผู้ชมด้วยเหรอคะ
ให้คุณผู้ชมเล่นเกมกับเราโอ้แจกเลย เอาเอาตั้งคำถามมา
อ่ะ น้องตั้งแล้วกัน
เอาเอาง่ายๆนะ
เอาง่ายๆคำถามมีอยู่ว่าเป็นสิวเนี่ยนะกินอะไรแล้วหายนี่ที่เรานำเสนอไปนี่เอง
เออ โอ้โหง่ายมาก หลังจากจบรายการคุณผู้ชมโทรมานะ เดี๋ยวเบอร์เราจะขึ้นให้จบรายการก่อนนะสามท่านที่โชคดีเรามอบให้ยูรา Complete White six in one ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เราให้ท่านละห้ากล่อง
โอ้โห
ห้ากล่องสามรางวัลเอาแล้วทาแล้วหน้าเด้งเลยใสเลย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูรา ความลับของความสวย
ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรายูราความลับของความสวยได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูราไทยแลนด์ ดอท คอม และ Facebook Search คำว่ายูราหรือทาง Instagram แอท ยูราไทยแลนด์ ค่ะ
ครบสุดของอร่อยวันนี้
ไปไหน
หมายจะพาพี่ตั๊กไปทานอาหารญี่ปุ่นที่เชฟเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นบ้านเรามันก็มีหลายราคานะแพงป่ะ
พี่ตั๊กร้อยเดียวเท่านั้น
ร้อยเดียว
อืม
โอ้โหมันจะถูกไปป่ะ
<laughs> แล้วอยู่เอกมัยด้วยนะร้อยหนึ่งเนี่ย
เหรอร้อยเดียวไปเลยไปเลยร้อยเดียวร้อยเดียวไปมยุราครบสูตร
<laughs> ไปกันเถอะค่ะ